ฮัลโหลพี่ทิพย์ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กินข้าวอยู่แอม บ้าเหรอ สูบลูกโป่งอยู่
อืมแล้วนี่ต้องสูบหมดนี่เลยปะคะ
ใช่แล้วต้องสูบหมดนี่เลย
โหไม่เมื่อยแขนแย่เหรอคะเนี่ย
ก็เมื่อยนะ ไม่มีคนมาช่วยเลยอ่ะ
อืมแอมว่าแอมอ่ะมีวิธีที่จะทำให้ลูกโป่งมันพองโดยที่เราไม่ต้องนั่งสูบให้แขนโตแบบนี้นะ
จริงเหรอ พาไปลองหน่อย
ไปทดลองกันดีกว่าค่ะ
หุยเนี่ยเหรอ อุปกรณ์ที่จะทำให้ลูกโป่งพองได้โดยที่ไม่ต้องเป่าอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเองนะคะ ต้องมีลูกโป่งก่อนนะคะ แล้วก็มีขวดแก้วแล้วก็น้ำร้อนค่ะ เอาลูกโป่งนะคะเข้าไปที่ปากขวดแบบนี้ แล้วก็เอาขวดจุ่มลงในน้ำร้อนเลยค่ะ
จุ่มเลยนะ
ลองสังเกตที่ตัวลูกโป่งดีๆนะคะ
อื
นี่เห็นไหมมันเริ่มขึ้นมาแล้ว
ม อืมนี่ไงพองแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะใหญ่เหมือนที่พี่ใช้ที่สูบลูกโป่งเป่าล่ะ
ก็บอกแต่ว่าพองนะ แต่แอมก็ไม่ได้บอกนะว่าแอมจะทำให้มันพองได้ใหญ่แค่ไหน
อ้าว หุยสงสัยจังเลยอ่ะ ทำไมลูกโป่งมันถึงพองได้แบบนี้อ่ะ
ถ้าสงสัยขนาดนี้เดี๋ยวแอมจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือในขวดนี้นะคะ มันจะมีอากาศอยู่ข้างในใช่ไหม
อืม
ข้างในนะคะจะมีโมเลกุลอากาศอยู่อย่างนี้ พอเราเอาขวดนี้ไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ จากโมเลกุลอากาศที่อยู่อย่างนี้นะเขาก็จะเริ่มวิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นอ่าชนกันไปชนกันมานะคะ แล้วเจ้าโมเลกุลเนี่ยก็จะมีระยะห่างกันมากขึ้นอ่าอากาศข้างในขวดนะคะ ก็จะค่อยๆดันลูกโป่งให้พองขึ้นมาแบบนี้ไหนลองเปลี่ยนดูซิไปแช่ในน้ำเย็นดูบ้างว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
หุยทำไมลูกโป่งมันแฟบล่ะคะ
อ่า ก็ในทางกลับกันเลยค่ะพี่พีทเพราะว่าเจ้าโมเลกุลอากาศใช่ป่ะพอมันเริ่มเย็นลงอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งช้าลงวิ่งช้าลงวิ่งช้าลงแล้วก็กลับมาอยู่ใกล้ๆกันอีกเช่นเคยเจ้าตัวลูกโป่งตรงนี้ก็เลยแฟบลงมาค่ะ
อืมเป็นแบบนี้นี่เองเนาะแต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยไปทำการทดลองที่บ้านนะคะ น้องๆอาจจะเปลี่ยนจากบีกเกอร์แก้วเนาะเป็นกะละมังก็ได้ เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ที่บ้านนะคะ หลักการเนี้ยมันคุ้นๆจังเลยอ่ะ คุ้นๆหลักการที่เขาเอามาทำบอลลูนใช่ไหมคะ
อ๋อบอลลูนที่แบบเราไปดูวิวทิวทัศน์กันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเขาใช้หลักการนี้หรือเปล่าเอ่ย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าบอลลูนนะคะจะมีการจุดไฟอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อืม
อ่าไฟนะคะมันก็จะทำให้อากาศตรงนั้นร้อนอากาศร้อนก็จะลอยเข้าไปในลูกบอลลูนอ่าแล้วอากาศร้อนเป็นไงคะโมเลกุลจะวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วก็ระยะห่างโมเลกุลมากขึ้นทำให้ความหนาแน่นภายในบอลลูนนะคะน้อยกว่าความหนาแน่นของอากาศภายนอกเจ้าบอลลูนก็เลยลอยตัวสูงขึ้นแล้วก็พาเราไปชมวิวสวยๆงามๆได้มากมายเลย
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยู่บนท้องฟ้านานๆไม่เอาแล้วอ่ะกลัวความสูง
อืม
อยากลงมาที่พื้นแล้วทำไงดีคะกระโดดลงมาเลยได้ไหม
ไม่เอานะคะไม่ดีอันนี้อันตรายนะคะเราก็ต้องรอให้ไฟนะคะค่อยๆดับลงก่อนเนาะพอไฟดับลงอากาศก็จะเริ่มเย็นลงโมเลกุลของอากาศก็จะยังไงวิ่งช้าลงวิ่งช้าลงอ่ะกลับมาอยู่ใกล้ๆกันเหมือนเดิมนะคะความหนาแน่นของอากาศภายในลูกบอลลูนกับข้างนอกลูกบอลลูนก็จะเท่าๆกันแล้วคราวนี้ลูกบอลลูนก็จะค่อยๆลอยต่ำลงมาพาเรากลับสู่พื้นดินค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ปลอดภัยด้วยไม่ต้องกระโดดลงมาเนาะ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์บอลลูนพาเราไปเที่ยวได้ด้วยเนาะ
อืมใช่แต่การทดลองสนุกๆยังไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะกด subscribe ด้านล่างไว้เลยค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเราชาววิซ่าได้ใหม่ครั้งหน้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนแอม แอมอะทำพี่เสียเวลามาตั้งนานนี่เลย
ทำไมคะ
เอาไปเลยพี่มีลูกโป่งอีกเพียบเลยที่จะต้องเป่า ช่วยพี่เลย
มันเยอะมากเลยอ่ะมีลูกที่สูบอีกอันไหมอ่ะ
ใช่ ไม่มีแล้วมีอยู่อันเดียว
เป่าปากด้วย
ใช่เป่าเลยแล้วเป่าเป่าพี่ต้องใช้คืนนี้
โอ้ ทำไมอ่ะ เป่าไม่ขึ้นด้วย